สวัสดีครับ
สวัสดีครับ กลับมาพบกับเรารายการจารย์ตุ้ยวิทย์อาร์ตวันนี้เป็น
ครับผม
อี พี ที่ สามสิบเอ็ด นะครับ
สามเอ็ดแล้ว เราทำถึงร้อย
อ่า เราก็ไปกันเรื่อยๆฮะ วันนี้เราจะไปแวะเอ่อพิพิธภัณฑ์หนึ่งนะฮะ ที่อยู่ในฟลอเรนซ์
ที่ดังที่สุดเลย
อ่าประเทศอิตาลีนะครับผม ก็พิพิธภัณฑ์นี้ก็ต้องจองถึงจะเข้าได้นะ
เออใช่
คืออยู่ๆ walk in นี่คิวยาวเหมือนกันนะฮะ
หนึ่ง ใน หนึ่งใน popular ที่สุด
popular นะฮะ ก็ที่นี่ชื่อเรียกว่าเอ่อพิพิธภัณฑ์อุฟฟิซี
อืม อ่า
นะครับ
Uffizi นี่มาจากคำว่าออฟฟิศไหม
ออฟฟิศก็เป็นเหมือนเป็นสถานที่ทำงานของตระกูลเมดิชี
ออฟฟิศ เมดิชีนะครับ
นะครับ
นะเราน่าจะเคยเกริ่นไว้นิดว่าเมดิชีเนี่ยก็คือคนที่ทำให้เกิดเรเนซองส์เลย
ครับ
นะฮะทำให้คนเกิด
ต้องบอกว่าเป็นผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการของศิลปินในยุคเรเนซองส์เลยทีเดียวนะครับ
ใช่ใช่เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ แล้วก็เป็นเรียกว่าเป็นเจ้าพ่อเนาะใช้คำนี้
ฮะ <laughs>
ทุกอย่างเลยนะครับอ่าก็รูปแรกเลยเนาะก็เป็นรูปแรกนี่ก็เป็นที่ห้องโถงที่เรายอดฮิตอะนะฮะที่เราเดินนะซึ่งสวยมากนะฮะจริงๆมันก็คือวังอะนะ
ครับ ครับ อืม ดูวังเก่า
คือเกรดเกรดของมันคือวัง
อืม
เขา intro นิดหน่อยก็คือเมดิชีเนี่ยเขามาจากครอบครัวพ่อค้าก่อน
ครับ
และเป็นนายแบงค์
อืม
และเป็นเจ้าเมือง
ครับ
นะแล้วก็เอาสั้นๆมีถูกไล่ออกไปด้วย
ครับ
นะแล้วก็กลับมาอีกนะครับเพราะนั้นเขาเรียกว่าหลายอย่างเลยครับยิ่งใหญ่มาก
อืม เป็นผู้มีอิทธิพลในยุคสมัยนั้นเลยฮะ
มหาศาลและเป็นโป๊ปถึงสองคน
อ่า ใช่ ไม่ธรรมดานะฮะ
นะฮะ มันวังเขาไอ้ไอ้วังออฟฟิศเนี่ยก็ชั้นบนในอดีตเนี่ยชั้นสามจะเป็นที่เก็บพวกคอลเลกชัน
<laughs> อืม
ต่างๆโดยเฉพาะกรีกโรมเพราะเขาสนใจกรีกโรมแล้วเขาทำให้เกิดเรเนซองส์เพราะเขาสนใจเรื่องกรีกโรมมาก
ครับ ครับ
นึกออกไหมฮะ
อืม
แล้วก็อย่างที่บอกมันก็มีการขยายแล้วลองจินตนาการดูก็เคยถูกไล่ออกไปของก็ถูกขโมยอะไรนะแล้วก็กลับมาอีกนึกออกไหมฮะ
ฮะ ครับ ครับ
นะฮะก็กลับมามีอำนาจแล้วก็สะสมของเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
อืม
เนาะอันนี้ก็ขอพูดเฉพาะ painting ก่อนแล้วกันเนาะ
ครับ
นะฮะซึ่งซึ่งอันนี้เราก็ถือว่าเป็นคลิปแนะนำเนาะสำหรับหลายคนว่าถ้าเกิดไปเองเออเราจะไปเริ่มดูอะไรดีนะฮะ
ครับ
ก็จะขอแนะนำ pre renaissance นะฮะนะกลุ่มนี้ก่อนครับอันนี้เป็นกลุ่ม
อืม
pre renaissance นะครับอ๋อถ้าจำชื่อผิดขออภัยน่าจะมีมาร์ตินีเนี่ยผมแต่ว่าเราจะเห็นว่างานเหล่านี้อารู้ไหมเราเรียกว่าอะไรวางไว้ที่ข้างหน้า ในโบสถ์
แท่นบูชา
ใช่เขาเรียก altar piece
อ่า altar piece
นะฮะใช่แล้วก็ทำจากไม้นะฮะแล้วก็
ครับ ครับ
แปะด้วยทองเปลวนะครับสวยงามมากเลย
อืม ครับ
นะครับ แล้วก็อันนี้ก็อย่างที่บอกครับเป็นหนึ่งใน pre Renaissance นะครับ
ฮะ
แล้วเราจะเห็นว่า เป็นตอนที่เรียกว่า Annunciation ก็คือตอนแปลที่ว่าประประกาศทูตสวรรค์มาประกาศข่าวนะครับ
อืม ครับ
ในโบสถ์คาทอลิกเนี่ยมันจะมีอยู่สองสามชื่อนะ Annunciation Conception นี่ก่อนนะแล้วก็มีอะไรสองสามอันนั่นแหละมันใช้ชื่อซ้ำๆนั่นหมายคนที่เป็นคุ้นเคยกับโบสถ์คาทอลิกก็จะคุ้นคำนี้
ครับ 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 อ่า คือเป็นการแจ้งข่าวจากทูตสวรรค์ว่าจะมีการประสูติครรภ์ของอ่าพระเยซู
อันนั้น ถูกต้องในหญิงนะครับพรหมจารีคนนี้ก็คืออ๋อก็เพิ่งวานนี้เองนี่หว่าเออใช่คริสต์มาสเนาะ
อืม ครับครับ
อันนี้ก็น่าสนใจถามว่า กลุ่มเรเนซองส์เนี่ยสนใจภาพฉาก Annunciation เนี่ยเพราะอะไรเพราะว่า มันมีท่ามารีเนี่ยตกใจเข้าใจปะซึ่งเมื่อก่อนเนี่ย
อืมอืมอืม
ถ้าเราดูงานก่อนเรเนซองส์เรื่อยๆไป medieval เนี่ยจะ มารีก็จะอุ้มพระบุตรอยู่ข้างหน้า
ครับ
จะ present ตัวเองเป็นเหมือนเหมือนเทพเหมือนเจ้าเหมือนเหมือน
ครับ
God นะฮะ
ครับ
แต่ว่าไอ้ฉากเนี้ยนะในความคิดของพี่ก็คือว่า เป็นเป็นภาพที่มารีตกใจเป็นภาพที่เล็งถึงความเป็นมนุษย์ของมารีโอ้ยฉันเหรอจะตั้งท้องอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมเพราะงงอ่ะเออถ้าเกิดมีใครมาบอกเราว่าอยู่จะตั้งท้องนี่ก็คงงงมากเลย
ใช่ ใช่ใช่ ใช่
นะครับ
ด้วยความที่ยัง ยังไม่ได้มีความแบบสัมพันธ์กับโจเซฟ
ใช่
อ่าซึ่งเป็นคู่หมั้น
ใช่ใช่
แต่ดันเกิดตั้งครรภ์ขึ้นมาก่อน
ใช่ก็เป็นการความเชื่อของไบเบิลที่สอนก็คือเป็นการตั้งครรภ์พิเศษ
อืม
เพื่อจะให้พระเยซูเนี่ยเกิดมาไม่มีบาป
ครับ
ติดมาจากพ่อนะฮะเป็น
อืมอืม
แม่ก็เป็นเหมือนฝากเนื้อเนื้อหนังให้ลูกเท่านั้นเองที่เกิดขึ้นมา
ครับ
แล้วมาตายไถ่บาปนะครับ
อืมครับ
ก็ก็ธีมนี้มีเยอะนะฮะเดี๋ยวรู้สึกว่าจะมีของเลโอนาร์โด ดาวินชีด้วย
ครับ
นะครับรูปต่อไปนี้ก็น่าจะเป็นจอตโต้แน่ถ้าก็น่าสนใจฮะรูปนี้ก็อย่างที่บอกมันเป็นเริ่มต้นของเรเนซองส์ตรงไหนรู้ไหม
ครับ
อาจจะเห็นว่าหน้าของบรรดาทูตสวรรค์เนี่ยนะครับ จะเริ่มมีเขาเรียกว่าเห็นไหมมีความเป็น personality เริ่มจะเหมือนกันไม่เหมือนกัน
ครับ
เริ่มมีอารมณ์ความรู้สึกอ่า
อืม
มันเป็นถึงเป็นภาพประวัติศาสตร์เลยที่เริ่มมีการเปลี่ยนแปลง
ครับ
นึกออกไหมฮะมีเงา มีอะไรแบบมีความเป็นมนุษย์มากขึ้นเมื่อก่อนจะเพรียวๆ
ครับ
เมื่อก่อนจะเป็นเหมือนกับเทพเจ้านะอันนี้จะเพรียวๆหน่อยอันนี้ก็จะเป็นเริ่มเริ่มมีเงา
อืม
มีอะไรมากขึ้นนะฮะ
ครับ
นี่ก็เป็นรูปหนึ่งที่ ดังมากนะครับ ก็เป็นรูปที่ไม่เสร็จนะของพระเอกเรานั่นเองก็คือเลโอนาร์โด ดาวินชีนะครับก็น่าจะอยู่ที่นี่ด้วยน่าจะใช่ผมรวมไว้เนี่ยนะฮะ
อืม ครับ
แล้วก็เราโอ้ยก็ ไอคนคอมมิชชั่นก็หงุดหงิดไม่เสร็จสักทีนะฮะแต่ก็เป็นเรื่องปกติฮะ
<chuckles> อืมอืมอืม
ดาวินชีเนี่ยเป็นงานไม่เสร็จเนี่ยเป็นเรื่องปกติเลย
<chuckles> เพราะว่าทำหลายอย่างเหลือเกิน
โอ้โห ผ่าอ้าวกลางคืนผ่าศพไปรอศพ
อ่า โปรเจกต์เยอะ
นั่งวาดยุทโธปกรณ์อะไรโอ้โหแค่ไอ้วาดนี่ก็ไม่รู้เท่าไหร่แล้ว
อืม ก็ในสมุดสเก็ตของเขาเนี่ยมีโปรเจกต์ของเขาเนี่ยโอ้โหเต็มไปหมดเลย
นะฮะ มาสารนะฮะไม่น่าเชื่อเลยไม่น่าเชื่อเลยว่าคนคิดอะไรได้เยอะแยะไปหมดนะฮะแล้วนั่นก็เป็นอันหนึ่งที่ผมเล่าให้ฟังว่า
อืม ครับ
ไมเคิลเจโลก็ท้าทายไงว่าเฮ้ยอยู่ไม่เสร็จสักอันหนึ่งอะไรเงี้ยนึกออกไหมต้องยอมรับไมเคิลโลเนี่ยเป็นเป็นเป็นคนที่
อืม ครับ
finisher เขาทำเสร็จเยอะมากนะครับ
อืม ครับ
อันนี้ก็เป็นรูปหนึ่งที่ที่ไม่เสร็จนะฮะของลีโอนาร์โดแล้วก็มีเรื่องราวขำๆเยอะเลย
อืม
อันนี้อันนี้ย้อนกลับไปนิดหนึ่งเขา จำได้ว่า guide local guide ที่เรานำชมกันเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ย อันนี้เป็นรูปหนึ่งของตระกูลเศรษฐีเนาะ
ครับ
ผู้ใหญ่ ที่เป็นรูปถือว่าเป็น portrait รูปแรกๆเลย
อืม
เพราะว่า ในยุค ก่อนหน้านี้ส่วนใหญ่ก็จะไม่มีใครวาดรูปบุคคล
ไม่มี ครับเป็นรูปศาสนาเป็นหลัก
ก็จะว่า เป็นศาสนา
ครับ
เรื่องของเทพเจ้าเป็นเรื่องของเจ้า
ครับ
เป็นเรื่องของทูตสวรรค์เป็นเรื่องของพระเจ้านะมารีหรืออะไรทูตแล้วก็
ครับ
saint โทษทีไม่เทพเจ้า saint ต่างๆถ้าเกิดในสองคริสต์นะฮะ
อืม ครับ
นักบุญที่ตาย
อืม
เพื่อศาสนาเป็นนี้นะครับ เพราะนั้นก็อันนี้ก็เป็นรูปหนึ่งที่เป็นรูปแรกๆเลยนะครับลองไปค้นชื่อดูนะครับก็เป็นตามรูปนี้
อืม
มันเป็น portrait แรกๆเลยแล้วเราก็จะเห็นว่าเห็นไหมอาร์ตมันก็จะมีสไตล์ที่แปลกนิดหนึ่งก็มันจะเป็น landscape ข้างหลังเห็นไหม
อืม
ซึ่ง landscape เนี่ยมันเล็งถึงมิติความลึก
ครับ
นึกออกไหมฮะ อ่าซึ่งอันเนี้ยเรเนซองส์ก็เป็นเป็นเป็นอันหนึ่งถ้าเราจำโมนาลิซาได้เราจะเห็นว่ามี
อืม
landscape ข้างหลัง
มันมีความเชื่อมโยงกันกับภาพโมนาลิซาอยู่สำหรับ background
background คล้ายๆกันก็เป็นความนิยมเพราะว่าเรเนซองส์เริ่มเริ่มสนใจเรื่องมิติมากนะฮะเพราะนั้นก็เป็นรูปที่คือเมื่อก่อนก็จะ
อืม อืมครับ
ส่วนใหญ่เราถ่ายรูปแล้วก็นั่งโต๊ะเก้าอี้ใช่ไหมอันนี้ก็
ครับ
landscape เลย
อืม
อันนี้เป็นรูปดังฮะของอาจารย์นะฮะ Baptism of Christ
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นรูปดังเลยของ คนที่วาดนี่คืออาจารย์ของเลโอนาร์โดนั่นเอง
เวล็อกคิโอ
วาโรคิโอใช่
อืมครับ
แล้วก็ อย่างที่บอกก็มีเรื่องเล่าขำๆมาเนาะคือตอนครั้งหนึ่งที่พี่ปริ้นรูปหารูปนี้
ครับ
พี่เจอรูปนี้ก็โอ้โหไม่เห็นสวยเลยพระเยซู แล้วเอ่ออาร์ตลองดูสิฮะว่าทูตสวรรค์นี่แบบ
อืม
อย่างแจ่มเลย
อืม
แล้วจำได้ไหมที่เคยคุยกันเรื่องผมหลอนเนี่ย
ครับ
เป็น signature ใคร
ก็ดาวินชี
<laughs> ใช่
อ่าครับ
เขาเชื่อว่านะฮะหลายคนเชื่อว่าไอ้ตัวทูตสวรรค์เนี่ยนะฮะ ก็คือดาวินชีวาด
อืมอืมอืม
นะแต่ลองดูสิปรากฏทูตสวรรค์เนี่ย
อืมอืมอืม
โอ้โหโดดเด่นที่สุดเลย
เออเป็นไปได้อ่า
<laughs> แล้วมันก็มีเรื่องเล่าเป็น legend ว่าหลังจากฟาโรคิโอ เห็นลีโอนาร์โดวาดก็ไม่วาดอีกเลยว่าโอ้โหตายแม่งวาดซะสวยเหลือเกินนะ
เออ
ก็ดูดิว่าเออจอห์นเดอะแบปทิสก็โอ้หน้าก็ตอบตอบไม่เห็นหล่อ
เอออ่าฮะ
แล้วพระเยซูนี่ควรจะเด่นที่สุดก็ขอโทษนะเหมือนคนสวนน่ะดำๆ
เออดูแบบ
ปรากฏทูตสวรรค์นี่โอ้โหหน้าปิ๊งผมเป็นลอน
ผิว dark มาก เออดูสว่างขึ้นมาเดียว
และไอ้ผมลอน ใช่และไอ้ผมลอนเนี่ยลีโอนาร์โดก็ชอบใช้ตลอดชีวิตเลยนะฮะโชว์ความการวาดผมลอนเนาะ
อืม แต่ตรงนี้คือหลักฐานชัดเจนไหมฮะว่าดาวินชีน่าจะเป็นคนวาดตรงส่วน
ก็ส่วนใหญ่ก็เชื่อกันนะน่าน่าจะมี
ลูกศิษย์
paper ที่เขาค้นกันแล้วเขาเชื่อกันนะฮะ
อืมก็วาดเป็นทูตสวรรค์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ฮะก็เหมือนกับลูกศิษย์อ่ะส่วนใหญ่จะอาจารย์ก็ให้ลูกศิษย์ช่วยวาดตรงนั้นตรงนี้อะไรเงี้ยอาจารย์ก็วาด
อืม อืมใช่ใช่
figure สำคัญ
ใช่ครับ
แต่พี่ก็บรรยายนี้ก็แซวตลอดโอ้พระเยซูที่หน้าคนสวย
<laughs>
นะฮะ นะฮะก็สปริงเนาะรูปนี้เนาะรูปนี้รูปดังสุดเลยนะครับ
อืม ครับ รูปดังเหมือนกันนะฮะ
เราอาจจะไม่ได้เล่าละเอียดยิบยับนะว่าใครเป็นใครบ้างเรื่องมันเยอะมากนะเล่าทีก็
ครับ
ครึ่งชั่วโมงถ้าจะเอาละเอียดยิบ
ครับ
แต่อันนี้ก็คือถือว่าเป็น intro นะฮะอยากให้
อืม
ถ้ามีโอกาสไปดูก็ ก็ต้องไปดูได้อันนี้เป็นงาน masterpiece เลยของ
อ่า
Botticelli ก็ figure สำคัญนะฮะนิดหน่อยในรูปนี้ก็จะมี Three Graces เห็นไหมฮะ
ครับ
ผู้หญิงสามคนซึ่งไอ้ Three Graces เนี่ยเป็นอิทธิพลของกรีกอย่างชัดเจนเราจะเห็นว่าผู้หญิงสามคนนี้มีการแกะตลอดยุคตลอดสมัยเลย
ครับ
แล้วก็ Three Graces ที่น่าจะเก่าที่สุดก็อยู่ที่ปอมเปอี
ครับอืม
นะครับ นะฮะเดี๋ยววันหลังไว้มีโอกาสจะเอาเรื่องนี้มาพูดให้
ฮะ
ก็แน่นอนครับบอตติเชลลี่ก็เป็น Early Renaissance นะฮะเป็นรุ่นพี่ๆของไมเคิลแองเจโลนั่นเอง
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นหนึ่งในคนที่ลอเรนโซ เมดิชีก็อุปการะ
ครับ
ก็เป็นรูปนี้รูปสปริงเนาะก็มีการเปลี่ยนของฤดูมีดอกไม้นานาชนิดอะไรเงี้ยโอ้ทุกอันมี
ครับ
ดอกเมืองดอกไม้มีความหมายแล้วโอ้ลองไปค้นคว้านะฮะ
อืม ฮะ
เรื่องมันยาวมากเรื่องนี้นะฮะฟังสิบรอบแล้วยังจำไม่ได้หมดเลย
<laughs>
แต่ว่าเป็นเรื่องอันหนึ่งที่เป็นเรื่องของเทพเจ้าอ่ะนะฮะเป็นอิทธิพลชัดเจนเรื่องของกรีกนะฮะแต่เป็นหนึ่งใน
อืม
masterpiece ที่ทุกคนก็ต้องไปดูให้ได้ครับ
ครับ
แล้วก็แน่นอนยอดฮิตเนาะ
ครับ
Birth
ออฟวีนัส
Venus ใช่ฮะก็
อืม
Botticelli นะครับนะฮะ
ครับ เขาชอบวาดวีนัสเยอะนะผมเห็นหลายรูปนะ
เขาชอบเขาชอบว่าวีนัสใช่แล้วก็ที่ที่สำคัญนะงานของ Botticelli ที่ พี่ชอบอาจจะเห็นว่ามันมีความเป็นการ์ตูนหน่อยๆไม่รู้จะอธิบายไง
อืม
เขาใช้สีน้ำมันเนี่ย เป็นสีน้ำมันที่ไม่หนัก
ครับ
เข้าใจไหม
ครับ
ดูแล้วสว่างดูแล้วสดใสอะไรเงี้ยนึกออกไหมฮะ
ครับ
แล้วก็จะ วันก่อนพี่มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับ local guide ที่ แฟรงก์เฟิร์ต
ครับ
แล้วพี่บอกว่ามันมีรูปผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นผมลอนๆนะฮะ
อืม
เวลาบอตติเชลลี่รู้ว่ารูปผู้หญิงเนี่ยจะไม่เหมือนใครเลยในยุคนั้น
อืม
จะออกมาสดบอกไม่ถูกใสๆยังไงไม่รู้อะนะฮะแล้วทำให้พี่คิดถึง
ครับ
อิทธิพลต่ออาร์ตนูโวหรือเปล่านะฮะเพราะอาร์ตนูโวจะชอบวาดผู้หญิงที่แบบผมลอนๆใสๆนะครับเนี่ยดูดิเห็นไหมฮะ
อื ม อืม ฮะ
เนี่ยออกมาใสๆอะออกมาไม่ไม่หนักเป็นสีน้ำมันหนักที่เหมือนคนอื่นนึกออกไหมไม่เหมือนลีโอนาร์โด
ครับ
ดาวินชี
เหมือนเหมือนภาพเป็นภาพแบบช่วงเวลาของการเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิหรือเปล่าประมาณว่ามีลมพัดมา อ่าแล้วก็เหมือนตัวแทนความสวยงามวีนัสแล้วก็เหมือนทางขวามือมันเป็นเอ่อเทพีแห่งธัญพืชอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ่ะ อ่ะไปค้นกันต่อนะครับ
ครับ
อ่านี่ไงรูปเด็ดจำได้ไหม Annunciation เหมือนกันที่เราเห็น
อืมอืม
Annunciation อันแรกนะฮะ
ครับ ครับ
ซึ่งเป็น Pre-Renaissance อันนี้เรามา Annunciation อีกอันหนึ่งซึ่งเป็นของ
ครับ
เลโอนาร์โด ดาวินชี
อ่าอ่าครับ
นะครับซึ่งก็ สวยงามมากเลย แล้วก็
อืม
เอ่อฮะ landscape ความสมดุลเราจะเห็นไหมว่าเห็นไหมเมื่อกี้พี่เปรียบเทียบให้ดูเนี่ยผู้หญิงของเลโอนาร์โดนี่ก็ก็เลโอนาร์โดชอบชอบ chiaroscuro
อืม
ชอบมืดสว่าง
ครับ
แล้วจำได้ไหมที่เขาพยายามจะวาด Last Supper ให้ได้ chiaroscuro แล้วก็เลยซ้อนหลาย
อืม
layer แล้วให้มีเอฟเฟกต์เหมือน กับ สีน้ำมัน
ครับ
แต่ในที่สุดทำไม่ได้
อืม
ในที่สุดทำสำเร็จแต่มันอยู่มันร่วง
ครับ
นะฮะนะฮะเพราะนั้นก็
ผิดสูตรไปหน่อย
เออเขาก็ทดลองไปเรื่อย
<laughs>
นักทดลอง
ฮะ
นะฮะสุดยอดของนักทดลองเนาะ
ครับ
อีกอันหนึ่งที่ก็แนะนำหนึ่งที่ดังเนาะเป็นคาราโจเนาะ
ใช่ใช่
เมดูซ่าเราจำได้เนาะที่ที่มันส่องกระจกตัวเองแล้วก็
ครับ
มันก็จะแข็งตายใช่ไหม
เริ่มความโหดเข้ามาแล้ว เริ่มมีตัดคอเริ่มมีส่วนหัว
ช่วงหลัง จะมีต่อไป
เริ่มมีอะไรแนวแนวนี้ของคาราวัจโจเนี่ย <laughs> ครับ
ช่วงยุคหลังนะครับ รูปนี้ก็พลาดไม่ได้เลยแล้วก็อยู่แล้วก็เข้าใจว่าก็คือเมื่อก่อนนี้กระจกไม่มีมั้งแล้วเขาใช้ไอ้ตัวนี้เป็นกระจกนึกออกปะแผ่นแผ่นโค้งๆเหมือนกับที่เราทำเวลาทางโค้งอะไรเงี้ยนึกออกไหมฮะแผ่นโลหะแล้วนี่ก็วาดเป็นแผ่นโลหะเลย
อืม ครับ อืม
และให้เป็นประหนึ่งว่า ไอ้ตัวเมดูซ่าเนี่ยส่องเข้าไปในกระจกไง
ครับ
นี่วาดวาดจากเหมือนมันเห็นหน้าตัวเอง
อืมแล้วก็แข็งเป็นหิน
แข็งไม่ถินนะฮะ
<laughs>
เราก็จำได้ดี
ครับ
นี่แถมนิดนึงนะฮะเป็นรูปของเอ่อ รู้ไหมของใครเออ
มิคันเจโล
ใช่ซึ่ง
ครับ
ถือว่า rare มากนะครับไมเคิลแองเจโลเนี่ยไม่ค่อยมีวาด
ครับ
painting เลย
ครับ
มีถ้าจะผมนึกออกนี่มีอันถ้าไม่นับ Sistine Chapel นะครับ เอ่อก็มีอันหนึ่งอยู่ที่ National Gallery
ครับ
ซึ่ง National Gallery เนี่ยก็ลอนดอนก็วาดไม่เสร็จนะครับก็จะคล้ายๆนี่เหมือนกันนะฮะก็อย่างที่บอกภาพของไมเคิลแองเจโลจะค่อนข้างแข็งนะนะฮะ
อืม ครับ อ่าคือคือดูแล้วก็พอจะรู้ได้เลยนะฮะว่าเป็นงานของมิเคลเจโลจริงๆด้วยลักษณะแบบ
จะค่อนข้าง
รูปร่างของเขาดูสัดส่วนดูมีกล้ามเนื้อที่แบบ
แข็งแข็ง
แข็งๆใหญ่ๆอะไรเงี้ยอืม
แข็งแข็งใช่เขาจะวาดอะไรเป็น sculpture เขาจะเป็น sculpture
sculpture อืม
oriented นะครับ
ครับ อืม
แล้วก็จบด้วยรูป พิเศษ
ครับ
นะครับรูปพิเศษที่พี่ชอบมากเลยก็คือ การ ฆ่าอิสอัค Isaac Sacrifice of Isaac นะครับเป็นเรื่องจากไบเบิลที่
ครับ
อับราฮัมเนี่ยจะต้อง เอาพระเจ้าทดสอบอับราฮัมนี่มีลูกยากและเป็นต้นตระกูลของ อิสราเอล
ครับ
แต่พระเจ้าให้มีลูกแล้วก็รอ รอจนกระทั่ง ตัวเองก็ทำผิด เมียก็เอาคนใช้นางฮากาไปให้เป็นเมียเกิดลูก อิชมาเอลอะไรเงี้ยนอกสายอีกอะไรเงี้ยนะฮะ
ครับ
แล้วในที่สุดก็ได้ลูกตัวเองจริงๆตอนเมียแก่ไปเก้าสิบร้อยแล้วนะฮะ แล้วในสุดอายุสิบสาม สิบสี่พระเจ้าบอกให้เอาไปฆ่าถวายพระเจ้าโอ้โหถูกทดสอบจิตใจ
อืม อืม
อับราฮัมก็เดินไปเลยนะฮะแล้วก็ซึ่งมากตอนนี้เป็นตอนที่ อ่าเรียกว่าระหว่างทางเนี่ย อิสอัคก็ถามบอกพ่อบอกจะมาถวายบูชาเอาแล้วแกะอยู่ไหนอ่ะเออโอ้โหนี่เราเป็นพ่อน้ำตาไหลเนาะ
อืม ครับ
แล้วก็ อับราฮัมพูดด้วยความเชื่อบอกเดี๋ยวพระเจ้าจะจัดเตรียมนะครับ ยกตัวอย่างนะฮะเกือบสิบรูปเมื่อกี้นะฮะ
ครับ
เป็น intro นะครับ
ครับ
ถ้าเกิดใครไป Uffizi สำหรับ painting
ครับ
นะฮะนอกเหนือจาก painting ยังมีโอ้โห sculpture อีกมหาศาลเลย
ครับ
ซึ่งเยอะมากอยู่ในสภาพดีมาก
ครับ
นะครับ เพราะนั้นก็รูปเหล่านี้ก็ไม่ไม่ควรพลาดเป็นรูปยิ่งใหญ่มากเป็นรูปประวัติศาสตร์ครับ
อ่าก็สำหรับทริปของอาจารย์ภากร
อ่าใช่
ก็มีจะจัดไปชมที่นี่ด้วย
ใบแน่นอนอันนี้เราไม่มีทางจะพลาดได้เลยแล้วก็จะใช้เวลาอย่างน้อยสองชั่วโมง
อ่า ใช่นะครับ ครับ
เป็นการอยู่ที่นี่ก็ยังไม่พอเลยเนาะ
ครับ
ตอนนี้ก็ไป หลายรอบแล้วก็ต้องไปดูต่อสี่สองถึงสิบเอ็ด
ครับ
นะครับตอนนี้ยังน่าจะได้อีกสักห้าหกที่เท่านั้นเอง
ครับ
รีบเลยถ้าใครสนใจนะฮะเจาะลึกที่สุด
อิตาลีเรเนซองส์
เรเนซองส์สองถึงสิบเอ็ดพฤษภาคมครับ
ครับ ครับผมโอเคขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับ